สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะ พี่กิตก็เลย แวะเข้าป่ามาเก็บบลูเบอรี่นะคะ เก็บเอาไว้กินเองนะคะ เพราะว่า ว่างวันอาทิตย์วันเดียว เก็บไปกินกับนม กินกับโยเกิร์ตตอนเช้าๆ นี่ค่ะ ดกมากเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พี่เกดก็ เก็บได้ ประมาณนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บ ต่อนะคะ นี่ค่ะ ลูกโตๆแต่ปีนี้รู้สึกว่า ดกไม่เท่าปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วจะดกมากกว่านี้ ปีนี้ รู้สึกจะ เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พี่เกดก็จะมาเก็บ ค่อยๆเก็บ ทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ ทีละเม็ดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เก็บเนี้ย มองไม่ค่อยเห็น พี่เกดก็จะเก็บอย่างนี้นะคะ ทีละเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เก็บทีละเม็ดนะจ๊ะ พี่น้องมาเก็บกับพี่เกดเร็ว ใครอยากกินบลูเบอรี่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม ดกไหมคะดกไหมคะ มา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  ใครอยากกินบลูเบอรี่ เข้ามาบ้านพี่เกดเลยนะ แล้วก็ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะส่งเป็นรายบุคคลนะจ๊ะ เชื่อไหม พี่เกดจะเอากำลังใจส่งไปนะคะ และจะทานเผื่อด้วย นี่ นี่ เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ ใครรักพี่เกดเข้ามาบ้านพี่เกดนะ เดี๋ยวให้กินบลูเบอรี่ เยอะมากๆ เห็นไหม เห็นไหม มาช่วยกันเร็วๆ มาช่วยกันเก็บนะจ๊ะ เวลาว่างก็มาเก็บเอาไว้ไป กินวิตามินซีสูงนะคะ กินแล้วสวย กินแล้วรวยมีไหม นี่ เยอะมากๆนะ มาช่วยกันเก็บเร็วๆอ่ะเอามุมนี้หน่อย นี่ เยอะไหม มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ ใครสนใจ ไปเขียนไว้ใต้คลิปพี่เกดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไปส่งถึงบ้านเลย นี่ค่ะ ส่งถึงบ้านเลยนะจ๊ะ โอเคนะ นี่พี่เกดเก็บได้ขนาดนี้ โอเคไหมคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ